ทองนะครับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการคดีครับ
ครับ
วันนี้ที่ติดต่อเข้ามาหาคุณนะครับ มีเรื่องจะสอบถาม
ครับ
พอจะรู้จักหรือคุณชื่อนายสมโชคคงอุบลบ้างหรือเปล่าครับ
อ๋อรู้จักครับ รู้จักเลย ครับ รู้จัก
เป็นอะไรกันครับ
อ๋อเป็นเพื่อนกันครับ
ครับ
จะให้ทำอะไรเหรอ ไปแจ้งความใช่ไหมครับ
จังหวัดกำแพงเพชรบ้างหรือเปล่า
ได้ได้เดี๋ยวไปเลยฮะ วันไหนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปให้
คุณเมาอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เมาครับ คุณน่ะเมาหรือเปล่า
คุณรู้ใช่ไหมว่าผมเป็นตำรวจจริงอ่ะ
ไม่หรอกครับ เป็น call center
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เห็นอยู่
ขั้นตอนแรกคุณรู้ได้ไง
ก็เห็นอยู่
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
พวกเดียวกัน พวกเดียวกัน เราก็หลอกอาชีพเดียวกัน โอ้โหทำเป็นพูด
เฮ้ย มึงไปทำมาหากินอย่างอื่นเถอะว่าเออ
แล้วพี่มีงานให้ผมทำไหมล่ะ